เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือบกปทส ได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติมบริเวณบ้านพักเขาพนมพาหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองพระอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นของนายทุนเวียดนามที่ถูกจับกุมตัวไปเมื่อวานนี้พร้อมกับคนไทยอีกห้าคนค่ะจากการตรวจค้นภายในบ้านนะคะก็พบแอมโมเนียไนเตรตซึ่งเป็นยุทธภัณฑ์ต้องห้ามจำนวนสี่กระสอบน้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมโดยสารดังกล่าวนั้นเป็นสารตั้งต้นผลิตระเบิดค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดเอาไว้ ขณะที่จากการสอบปากคำผู้ต้องหานะคะซึ่งเป็นคนไทยก็รับว่าเข้ามาลักลอบขุดทองบนเขาพนมพาจริงโดยไม่ได้มีการขอสัมปทานเพื่อนำไปขายประกอบกับราคาทองในช่วงนี้ค่อนข้างสูงจึงเป็นแรงจูงใจให้ไปชักชวนพรรคพวกที่เป็นชาวเวียดนามนั้นมาลงทุนส่วนคนไทยอีกสี่คนนั้นเป็นแรงงานในท้องถิ่นที่จ้างมาทำงานค่ะ ขณะเดียวกันยังได้มีการติดสินบนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นล่วงหน้าในจำนวนเงินหลายแสนบาทเพื่อเปิดทางแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของไฟฟ้าให้นะคะแต่ก็ไม่คิดว่าจะโดนตำรวจสอบสวนกลางนั้นบุกจับค่ะ ส่วนสารแอมโมเนียไนเตรตหลายกระสอบที่เจ้าหน้าที่ตรวจค้นได้ภายในบ้านก็ซื้อมาจากทางออนไลน์ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งพรบป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และพรบควบคุมยุทธภัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนที่จะนำส่งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค หก ดำเนินคดีต่อไป สำหรับเขาพนมพาได้มีการยกเลิกการขออนุญาตประทานบัตรไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่จะส่งมอบพื้นที่ให้แก่กรมป่าไม้เป็นผู้ดูแลซึ่งบนเขาพนมพามีแร่ทองคำปะปนอยู่กับดินจำนวนมากค่ะที่ผ่านมามีชาวบ้านลักลอบเข้าไปขุดหาแร่ทองคำเป็นประจำจนกระทั่งพบว่ามีกลุ่มนายทุนชาวเวียดนามเข้ามาลักลอบขุดตำรวจจึงได้สืบสวนติดตามจับกุมดังกล่าวค่ะ